เส้นทางสายบุญ สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดมินมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคย กับเรื่องเส้นทางสายบุญ เมื่อผมอายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ ผมได้ไปบวชเรียนเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ถึงแม้ว่าผมจะบวชแค่1 พรรษา แต่ก็ต้องการความสงบ ก็เลยให้พ่อพาไปบวชที่วัดบนเขา ซึ่งห่างไกลความเจริญ เป็นวัดที่แม่เคยพาผมมานั่งวิปัสสนาในตอนสมัยยังเด็ก ที่วัดแห่งนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีนัก ถ้าหากว่าไม่ลงจากเขาไปร้านชำข้างล่างตรงตีนเขา ก็แทบจะโทรไม่ได้ งานบวชของผมถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เชิญแค่พวกญาติๆกับเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คน เพราะไม่อยากให้เอิกเกริกมากเกินไป ผมจะได้มีสมาธิอยู่กับการตั้งใจศึกษาพระธรรมอย่างสงบ ที่วัดจะมีพระอยู่เพียงแค่4 รูป รวมตัวผมด้วยก็จะเป็น5 ซึ่งในตอนเช้าก็จะออกไปบิณฑบาตกันตั้งแต่ช่วงตี 4เพราะชาวบ้านแถวนี้ตื่นกันแต่เช้า และระยะทางที่ต้องเดินมันไกลมาก บ้านของชาวบ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างกัน เลยจำเป็นต้องออกกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะให้ใส่บาตรกันได้ครบทุกบ้าน ซึ่งพอหลังจากที่เดินบิณฑบาตกันเรียบร้อย พระแต่ละรูปก็จะแยกกันไปปฏิบัติธรรมตามแต่สะดวก ซึ่งผมเลือกที่จะกวาดเศษใบไม้ในวัด จะได้เคลื่อนไหวร่างกายไปด้วย เพราะปกติผมจะไปฟิตเนสอยู่เป็นประจำ ถ้าไม่ได้ออกกำลังเลย มันก็เหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่าง วันที่2ของการออกบิณฑบาต ผมเริ่มสังเกตได้ว่า มีหลวงพี่รูปหนึ่งชื่อว่าหลวงพี่โชน ที่ท่านมักจะแยกตัวออกไปบิณฑบาตอีกสายหนึ่งเพียงลำพัง พอกลับมาก็จะมีข้าวปลาอาหารใส่กลับมาแค่นิดเดียว ผมก็เลยเอ่ยปากถามพระรูปอื่นๆไปว่า ทำไมหลวงพี่โชนถึงต้องแยกไปบิณฑบาตคนเดียวแบบนั้นด้วย ซึ่งก็ได้คำตอบว่า ระยะทางที่หลวงพี่โชนไปบิณฑบาตอยู่ที่ประมาณ3 กิโลเมตร เป็นทางขึ้นเขาที่ชัน เดินได้ยากลำบาก ที่สุดปลายทางนั้นจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของยายสา เป็นหญิงชราที่ปลูกบ้านอยู่โดดเดี่ยว นานๆทีลูกหลานจึงจะมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง การที่หลวงพี่โชนได้ไปบิณฑบาตเส้นทางนั้น ก็เหมือนกับการไปดูว่ายายสาแกสบายดีหรือเปล่า ป่วยไข้อะไรไหม เพราะถ้าแกเกิดเป็นอะไรขึ้นมา อย่างน้อยๆก็ยังมีหลวงพี่โชนคอยตามหมอมารักษาแกได้ ซึ่งพอผมได้ยินเรื่องราวของหลวงพี่โชน ผมก็รู้สึกอิ่มเอมใจ เพราะท่านดูเป็นห่วงเป็นใยชาวบ้านจากใจจริง วันต่อมา ผมก็เลยได้ไปขอกับหลวงพี่โชนว่า ผมอยากจะไปบิณฑบาตกับท่านด้วย เพราะรู้สึกเลื่อมใสในตัวท่าน ซึ่งพอผมไปบอกกับหลวงพี่ ท่านก็เงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกับครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ก่อนจะตอบกลับมาว่า ท่านกลัวผีหรือเปล่า มันเป็นคำตอบสั้นๆที่ทำเอาผมแปลกใจ ทางนั้นมีผีเหรอหลวงพี่ ผมอ้ำอึ้งเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับไปอย่างสำรวม ถ้าไม่กลัวก็มากับอาตมาได้ แต่ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ขออยู่ในอาการสงบและสำรวมเสมอนะ จงอย่าลืมว่าเราเป็นพระ พอหลวงพี่พูดจบแล้วก็ได้แยกตัวกลับไปพักผ่อนที่กุฏิของท่าน สร้างความสงสัยให้กับผมเป็นอย่างมาก จนครุ่นคิดอยู่ทั้งคืนว่าไอ้เรื่องกลัวผีที่ท่านว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะยายสาแกก็น่าจะยังไม่ตายเสียหน่อย แถมเมื่อวานในบาตรของหลวงพี่โชนก็ยังมีอาหารที่ยายแกใส่มาให้อยู่เลย จนกระทั่งเวลา 4:00 ของวันต่อมา ที่ผมได้เตรียมตัวออกไปบิณฑบาตกับหลวงพี่โชน ท่านก็ได้มารอผมอยู่ก่อนแล้วที่หน้ากุฏิ พวกเราเดินออกจากวัดแยกกันกับพระอีก3 รูปที่ไปทางหมู่บ้าน บรรยากาศเช้ามืดของวัดบนเขามันเย็นจนรู้สึกขนลุก เส้นทางนี้เป็นทางลูกรังที่ชัน แต่ก็กว้างพอที่จะสามารถขับรถไปได้ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงต้นหญ้าเขียวชอุ่ม ผมเดินตามหลังหลวงพี่โชนไปทีละก้าวด้วยเท้าเปล่า สัมผัสพื้นดินเย็นเฉียบ หมอกที่โรยตัวหนาจนขาวโพลน ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า พวกเรากำลังเดินอยู่ในกลุ่มควัน โดยที่บรรยากาศโดยรอบยังคงอยู่ในความมืด ถึงแม้จะดูน่ากลัวแต่ก็ชุ่มชื่นและสดชื่นในเวลาเดียวกัน เพราะกลิ่นไอหมอกกับน้ำค้างบนต้นไม้สองข้างทาง หลวงพี่โชนบอกกับผมว่า ถึงแม้มันจะมืดมันจะน่ากลัว แต่ก็อย่าได้กังวลไปเลย เพราะเส้นทางสายนี้เป็นทางสายบุญ ถึงแม้เราจะออกเดินกันมาในตอนมืด แต่ถ้ายังเดินไปมันก็จะยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยๆเปรียบเสมือนกับการทำบุญ ที่ในตอนแรกอาจจะดูมืดมนเพราะบุญยังน้อย แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ บุญที่ได้ทำเอาไว้ก็จะยิ่งมากขึ้น จนสุดท้ายก็จะสว่างนั่นแหละ พวกเราเดินกันมาจนถึงหน้าบ้านของยายสา ซึ่งเป็นเพิงที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่เหลาสานเป็นแผง ประกอบขึ้นเป็นตัวบ้านหลังเล็กๆยายแกนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกที่หน้าบ้าน บนตักของแกมีขันใส่ข้าวกับถุงแกงและช่อดอกดาวเรืองสีเหลืองสดในบรรยากาศที่มืดสลัว ซึ่งพอหลังจากยายสาใส่บาตรเสร็จ ผมกับหลวงพี่ก็ให้พรยายสา กลับวัดกันเลยไหมครับหลวงพี่ ดูเหมือนว่าการบิณฑบาตของผมกับหลวงพี่โชนในเช้าวันนี้น่าจะจบลงแล้ว พวกเรายังต้องไปรับบิณฑบาตต่ออีก จากตรงนี้ไป อยากให้สำรวมนะ น้ำเสียงของท่านฟังดูนิ่งสงบ ท่านเดินก้มหน้าสำรวม แล้วเดินต่อไปจากบ้านของยายสา ในใจของผมอยากจะเอ่ยถามท่านว่า เรายังต้องไปที่ไหนกันต่ออีก แต่ถึงยังไงก็ต้องไปด้วยอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจนิ่งเงียบแล้วเดินตามท่านไปอย่างสงบ พวกเราเดินกันต่อมาได้สักพักหนึ่ง ในเวลานั้นท้องฟ้าน่าจะสว่างแล้ว แต่มันก็ยังมืดครึ้มอยู่เช่นเดิม มันมืดจนผิดสังเกต แม้แต่หมอกเองก็ยังคงหนาครึ้ม พอเดินพ้นออกจากหมอกได้ที่ริมข้างทางตรงหน้าก็ปรากฏซากรถทัวร์คันใหญ่ล้มตะแคงอยู่ที่ข้างทาง สภาพของมันทั้งเก่าทั้งโทรมสนิมจับเครอะไปทั้งคัน แถมกระจกก็แตกยับ พอเดินเข้าไปไกลก็มีคนค่อยๆออกมาจากรถทัวร์คันนั้น ปีนออกมาทางหน้าต่างที่แตกบาง คลานออกมาทางประตูบาง แต่ละร่างนั้นสภาพเต็มไปด้วยบาดแผล บางร่างก็มีเศษกระจกติดอยู่ตามร่างกาย ขาหักเดินกระเพก นับดูแล้วก็มีอยู่เกือบ20ร่าง สภาพของแต่ละคนนั้นดูไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ จะเรียกว่าผีมันก็คงได้ สำรวม สำรวม หลวงพี่ชนสังเกตเห็นว่าผมมีท่าทีเป็นกังวล ท่านจึงได้กล่าวเตือนสติผม ผมได้แต่เดินตามหลังหลวงพี่ไปช้าๆ ในขณะที่ผีแต่ละตนค่อยๆนั่งคูเข่าเรียงกันที่ริมทาง แววตาก็เหลือบมองมาทั้งหลวงพี่โชนและผมเป็นตาเดียวกัน ในมือของพวกผีเหล่านั้นมีข้าวสารอาหารแห้งและดอกไม้สีสดใส หลวงพี่เปิดฝาบาตร ท่านค่อยๆรับของทำบุญจากผีเหล่านั้นทีละตน ซึ่งพวกนั้นก็ค่อยๆยื่นสิ่งของใส่ลงในบาตรของหลวงพี่อย่างสงบ โดยแต่ละตนก็แบ่งครึ่งหนึ่งใส่ลงในบาตรของผมด้วย หัวใจของผมเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ทำได้เพียงก้มมองดูในบาตรแล้วทำตามหลวงพี่ในทุกอิริยาบถ จนกระทั่ง ผีตนสุดท้ายได้ใส่ของทำบุญลงในบาตร พวกนั้นนั่งคูเข่าพนมมือ หลวงพี่ท่านก็ให้พร จากนั้นฟ้าก็สว่างขึ้นมาในทันที พร้อมกับร่างของผีเหล่านั้นและซากรถทัวร์ที่พลิกคว่ำก็มาลายหายไป แม้แต่ของที่พวกนั้นใส่ให้จนเต็มบาตรก็ได้หายไปด้วยเช่นกัน บิณฑบาตของวันนี้เสร็จแล้ว พวกเรากลับวัดกันเถอะ ขนผมยังลุกไม่หายกับเรื่องที่เจอ พยายามเก็บงำความสงสัยอยู่ได้สักพัก จนกระทั่งเดินกลับมาที่หน้าบ้านของยายสา แล้วผมก็ได้เอ่ยถามถึงเรื่องราวของผีที่มาใส่บาตรที่พวกเราได้เจอกันเมื่อครู่ ซึ่งหลวงพี่โชนก็ได้บอกกับผมว่า เมื่อหลายปีก่อนได้มีคณะทัวร์แสวงบุญ เหมารถทัวร์ตระเวนทำบุญตามวัดห่างไกลในชนบท ทำบุญตามวัดรายทางมาเรื่อยๆ ซึ่งก็ได้ตระเวนกันมาโดยมีจุดมุ่งหมายต่อไปคือวัดนี้ที่มีทางขึ้นมาที่วัดได้สองทาง คือทางหมู่บ้าน กับทางติดเขาตรงบ้านของยายสา แต่ว่ายังมากันไม่ถึง เพราะด้วยความที่คนขับรถทัวร์ไม่ได้ชำนาญเส้นทาง ก็เลยขับมาทางขึ้นเขา ทั้งยังเป็นช่วงหน้าฝนที่มีหมอกลงจัดและถนนลื่น รถทัวร์ก็เลยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกเขาไป ซึ่งได้มีผู้แสวงบุญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าซากของรถทัวร์จะถูกเก็บกู้ไปแล้ว และได้มีการทำบุญให้กับผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้ไปไหน ยังคงรอใส่บาตรทำบุญในทุกๆเช้าอยู่เสมอ ในครั้งแรกที่หลวงพี่โชนมาบิณฑบาตที่บ้านของยายสา ในตอนนั้นหมอกลงจัดจนกลับวัดผิดทาง ท่านได้เดินไปอีกทางหนึ่ง จนได้เจอกับรถทัวร์ผีพลิกคว่ำอยู่ แล้วก็ได้พบกับผีของนักแสวงบุญเหล่านั้นกำลังรอทำบุญกันด้วยความหวัง ท่านทำใจดีสู้เสือเดินเข้าไปรับของทำบุญจากพวกผีเหล่านั้น และหลังจากที่รับบุญแล้วพวกเขาก็หายไป แต่ก็จะกลับมาใหม่ในทุกๆวัน หลวงพี่โชนก็เลยต้องมารับของทำบุญจากพวกผีเหล่านั้นทุกๆวันด้วยเช่นกัน ผมได้ถามหลวงพี่โชนว่า ในเมื่อพวกเขาได้ทำบุญใส่บาตรให้หลวงพี่ ซึ่งหลวงพี่ก็ได้รับของเหล่านั้นแล้ว แล้วเหตุใดกัน ที่พวกผีเหล่านั้นยังคงอยู่ยังไม่ไปไหน เฝ้ารอการมาบิณฑบาตของหลวงพี่อยู่แบบนั้นอีกทุกๆวัน ซึ่งหลวงพี่ก็ได้บอกกับผมว่า ท่านเองนั้นก็ไม่ได้แน่ใจนักว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าให้ลองเดาจากสิ่งที่ได้พบเจอ ท่านเชื่อว่า วิญญาณเหล่านั้นยังคงมีห่วงผูกติดอยู่ เพราะจิตสุดท้ายของพวกเขาที่ระลึกอยู่ในขณะที่กำลังตายนั้นคือการอยากทำบุญ พอตายไป ดวงจิตก็เลยยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องที่อยากทำบุญ วนเวียนอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ก็เลยกลายเป็นห่วงที่ผูกพวกเขาเอาไว้ที่นั่น แม้ว่าจะมีพระมารับบุญแล้วก็ตาม และการที่หลวงพี่โชนยังคงมาให้พวกเขาใส่บาตรในทุกๆวันแบบนี้ ท่านก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง ผีพวกนั้นจะระลึกได้และคิดได้ว่าควรพอแล้วและปลดห่วงที่ผูกเอาไว้เสียที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ หลังจากวันนั้น ผมก็กลับไปบิณฑบาตกับพระรูปอื่นทางหมู่บ้าน ไม่ได้ไปทางบ้านยายสากับหลวงพี่โชนอีก ในใจของผมยังคงครุ่นคิดอยู่ตลอดเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านได้พูดเกี่ยวกับผีพวกนั้น ถ้าจิตสุดท้ายของพวกเขาทำให้พวกเขาอยู่ติดที่คอยใส่บาตรไม่ไปไหนแบบนั้น แล้วถ้าหลวงพี่โชนท่านเกิดมรณภาพไปในขณะที่ยังคงทำแบบนั้นอยู่ ถ้าหลวงพี่โชนกลายเป็นผี ท่านจะยังคงเป็นผีพระที่ไปบิณฑบาตรับบุญจากผีพวกนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเป็นแบบนั้น ท่านเองนั่นแหละที่จะไม่ได้ไปไหน ต้องกลายเป็นผีพระที่คอยรับบุญจากผีพวกนั้นไปตลอด จนกว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งละวางลงได้เสียที หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง